ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมพามากราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณที่ว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้อยู่ที่วัดแจ้งนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีเนาะ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่มีความนับถือพ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไปกราบไปไหว้มาหลายจังหวัดแล้ว ไม่ควรพลาดที่นี่เลยนะครับ ที่เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ สามารถเปิด Google Google Map มามาได้เลยนะครับ พิมพ์เข้าวัดแจ้งจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ องค์นี้นะครับมีคนมาขอพรและประสบความสำเร็จกันมากมายนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ เป็นของดีที่คนไม่ค่อยรู้กันนะครับ เป็นหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ผมแนะนำจากหัวใจเลยเนาะ มาร่วมกระทำบุญมาไหว้มาขอพรนะครับ เตรียมดอกไม้ เตรียมของมาไหว้ด้วยก็ดีนะครับ มาดูบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะครับ ส่วนตัวผมมาไหว้แล้วนะครับ ผมรู้สึกว่า ปลื้มปิติในในใจมากๆนะครับ ด้วยบุญบารมีนะครับ ของความศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ ผมผมเชื่อเลยแนะนำจริงๆเลยนะครับ มาร่วมทำบุญกันเนาะ วันนี้ผมก็มีคลิปสั้นๆนะครับ มาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆ ใครที่เป็นสายองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยไม่ควรพลาดจริงๆด้วยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแนะนำเลยนะครับ อย่าเลยเปล่าเนาะ ใครเข้ามาดูแล้วยังไงผมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีคลิปสั้นๆ มาแนะนำสถานที่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ